หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper channel รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
วันนี้ทางช่อง Usuper.channels นะครับ จะพาท่านมาดูลานกางเต็นท์ในสวนพฤกษศาสตร์นะครับ ในโครงการพระราชดำริเขาหินซ้อนนะครับ รบกวนเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ตามกันมาครับ นี่ฮะก็คือเลี้ยวเข้ามาตามเส้นทางนะครับ มันภายในมันจะเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวต่อนะครับ เดี๋ยวผมจอดรถก่อนครับ เดี๋ยวไปสอบถามครับ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวไปให้ดูครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ